เรื่องอธิปไตยของชาติไทยนั้นเราไม่ใช่คลั่งชาติไอ้และอีหาว่าผมคลั่งชาติไอ้พวกมึงไอ้ควายมึงเป็นไอ้ควายตกสระอาซะด้วยซ้ำกูไม่ต้องการให้แผ่นดินไทยให้คนอื่นมายึดครองกูผิดตรงไหนวะและที่มึงด่ากูเนี่ยว่ากูคลั่งชาติเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรบ้างหรือเปล่าให้กับชาติบ้านเมืองนอกจากมาปั่นหาทางล้มสถาบันกษัตริย์เป็นนักวิชาการสูงส่งบอกเราต้องคุยสันติสันติพ่อมึงเนี่ยก็เขมรมันบุกเข้ามายี่มึงยังสันติอีกเหรอช่องบกแม่งขนอาวุธมาท่านแม่ทัพภาค2ท่านทนไม่ไหวท่านเลยต้องระดมคนนี่ถ้าไม่ใช่เพราะกระแสสังคมประเทศชาติสนับสนุนแม่ทัพภาค2นะภูมิธรรมเวชยชัยแม่งปลดแม่ทัพภาค2ไปแล้วผมเนี่ยมักจะถูกกล่าวหาตลอดเวลาว่าผมเป็นคนเอาทหารมาปฏิวัติพวกมึงกลับไปเคาะกะโหลกพวกมึงดูสิไม่รู้ว่ามึงมีสมองอยู่หรือเปล่าฐานปฏิวัติเพราะว่าเหตุการณ์พวกมึงสร้างกันเองพวกคุณมึงทำกันเองนักการเมืองแม่งทำกันเองพวกมึงเนี่ยนะสร้างเหตุการณ์ทั้งนั้นเลยแล้วทำให้ยั่วยุให้ทหารเขาออกมาปฏิวัติแล้วมึงก็เสือกมาด่ากูอีกว่ากูนี่เป็นคนยุเมืองไทยแม่งซวยท่านผู้ชมแม่งมีพรรคเพื่อเขมรเรามีสภาเรามีพรรคการเมืองถ้าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันประชุมสภามันแล้วยกมือกันเพื่อให้ต่อสู้เพื่ออธิปไตยของมันทำไมสภาเราไม่ออกมาประชุมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องดินแดนไทยไทยต้องเอาจริงแม่งใบ้กันไปหมดเลย